อ่า ตามยายเพิ่น ยายตาบอดพี่น้องเอ้ย เฮ้ยขึ้นไปขี่แล้วไปยัง
ว่าบ่
เบิ่ง
บ่ได้ได้ถ่ายไว้เพิ่นให้นี่
ได้บ่นี่
แม่ละจูงอยู่ให้แล้วค่ะจูงเด้อ ตัวน้อยไอ้ค่ะ กันคอยบ่นาวคอยก็สิไปแต่งซะดอก
แม่บ่ได้ได้ได้แถมหน่วยหนึ่งได้แถมอันหนึ่งปกติตุ๊กสิบหมายพันเอาไปเฮาเถาะสามสิบพันกีบได้
ขายดีอยู่บ่
เอาไปเถาะเอาบ่ผู้สาว
ได้ขายอยู่เนาะ
อ๋อสี่ในกระแทกคือกันเนาะเพิ่นเพิ่นแถมให้อันละตุ๊ก
ขายทวนทวนอยู่
สามสิบพันกีบเกี่ยวเอาเกี่ยวเอาจอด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 สามสิบพันกีบ
เฮ้ยเลาะมาก่อนเด้อ เลาะมาก่อนเดี๋ยวสิมาใหม่
เอ้ย แซ่บ
โอ้ ยังคือใหม่คักแท้นี่ยาย โอ้ยพี่น้องเอ้ยไปลุกว่าบว่าไปทางนี้เนาะ เอากำมือนี่ เอาขาวเอาขาวกำนี้บ่ ลองลองมาเนาะ ลองหน่อยเอาก่อน
เขากำบ่
ขาวขาว
ขาว ใส่หัวใส่หัว เออแซ่บบ่ลูก
เอาลูกอ่ะ
มาซิมดูซิมดูป้าลงซิม ซิม เมื่อมาดิ
นี่คักเนาะนี่เนาะ นี่พี่น้อง เนี่ยเอาเอาไปบ้านเนี่ย
ไปลาไปเบิ่ง
โอ้ย ภาพมาทั้งที่พี่น้องเอ้ย เต็มรถอื้อคืออยู่บ้านนี่จนล้นมาฮอดทั้งปี
ผู้รับผู้นอนก็มี นี่เลย
สบายดีลูกสาว
สบายดี
ลูกสาวลูกสาวลูกสาวเซอร์
สบายดีป่ะลูก
หันมาหันมาแล้ว
สบายดีป่ะลูกมาหน่อย พูดพูดอ้วนไป
ลูก
รับได้จัง
พูดน้องสบายดีนะทางนี้
อาวินสบายดีแล้ว
บอกป้าลูกเนี่ยเขากำลังสิไปใช้ลูกนี่
ไปใช้
มาลูก เขากำลังสิไปใช้
พาวินไปใส่ก็มือนี่
ฮะ
ไปเกลือป่า
อาเซีย
โอ้เขาไปได้วานนี่เกือบป่าเนาะ
เกลือแต่บ้านนี่เด้เกลือป่า
วันนี้สิพาเพิ่นไปดินนั้นอันนั้นได้ลูก
พาน้องวินไปดินอย่างก็อันดึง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  นะ พาวินไปดินดึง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 เนาะ
อยากนอนแก
อยากนอนนะ หอดเวลาเพิ่นนอนนะ
พอเวลาเพิ่นเนี่ยเนาะตอนนี้ก็บ่ายสองโมงเลยเด้อพี่น้องเอ้ยเนาะกำลังสิมุ่งหน้า
เดี๋ยว
พาตาลำเพิ่นกับน้อง
นิว
น้องนิวน้อง
วิน
วินเนอร์เพิ่นพี่น้องเอ้ย
มีอยู่ด้านบนตันนั่นน่ะ
ย่านพอจันบ่
วินเนี่ย จันหนาโหดพูดว่า
อืมหน้าก็มีแต่สิวเนาะ
ลานย่านเลยติ
ลานยุนย่านพี่น้องเอ้ย เฮ็ดจังไดล่ะบาดนี้ เอ้าสบายดีป้าลุงนี่ลูก
สบายด
เอีอสบายดี
สบายดีพี่น้องเลยเนาะ
เนาะวันสุขุสุคนสบายดีอยู่ทางหลังพูดเป็นที่ไหนเนาะเบิ่งดู
จัก
นอนกันเบิดแล้วบ่
โอ้ย
เต็มมือคือ
วินเลย
เนาะไปยั่วเอา
หนีไปตุ้ยมากเลยเนาะ
ไปยั่วเอามีตุ้ยเพิ่นบ่มา ยั่วเลยเราว่าบ่ได้เราบ่ไปเราว่าเนาะ
ไปเจ้าคุณนะ
อ่าทางพ่อแขกบ่ให้ไปว่าซั่นพี่น้องเอ้ยอายคนเราว่ะ เนาะ
อย่างกระเปกกระปะมาแล้วนะ
ย่างขลาดกล้าเทือนไปแล้ว
ที่บอกยินว่าอ่ะไปจะท่าเด่นแบบที่อ่ะนะ
เออเย็น
อืมมันมันมันเย็นบ่ลูก
ไม่ตุ้ย
หนาวบ่
บอกว่ามันเด่นมันนาม
<laughs> เออ
ไม่ตุ้ยเอิ้นไว้กับอยู่ติ
เนาะ
เอ้ยนะ
เอาพา เอ่อเด็กๆเพิ่นไปดินก่อนพี่พี่น้องเอ้ยเนาะบุญ
ว่าเอิ้นไปเอาเฮียนเนาะ
บุญประจำปีเนาะบุญกาชาดเนาะเพิ่นเอิ้นเนาะบุญวัด
ประจำปี
อ่าวัดพระธาตุอิงฮังพี่น้องเอ้ย
เลย
เนาะ อ่าถือว่า คนไปหลายขนาดเด้คนเนาะหลายแฮง
เจ้าคุณนางคือแค่ อ่ะว่าไปเลยจุ
<laughs> เอ่อมาคบกันคือเก่ามื้อนี้ก็พากันไปเบิ่งพี่น้องเอ้ยเนาะว่าสิมี
อ่า แดดส่องหน้า
เอ่อหยังแน่อยู่ภายในงานเพิ่นนะเขตคนสิหลายบ่มื้อนี้หาหม้องจอดรถจอดรางได้บ่ เนาะพ้อกันอยู่งานด้วยกันพี่น้องเอ้ยเนาะตอนนี้ก็พี่น้องเอ้ยแดดอยู่ตอนเว้นแบบนี้เนาะแต่ว่าลม ลมหนาวผิวแห้งแตกเขียดน้อยก็สิเต้นเข้าก็ได้แต่พี่น้องเอ้ย ผิวแต่ละคนก็ได้ เนาะ
หนาว ทาครีมเอาบ่อยู่เลยเนาะเชียวนะ
อืม พี่น้อง
ไปเบิ่ง
เนาะ มาดินบุญน้ำสาวตะรำเพิ่นเด้อพี่น้องไอ้เนาะมืออื่นก็ถือว่าเป็นวันจันทร์เนาะ อ่าก็ สิ
พาเที่ยวก่อนดิ
พาเที่ยวก่อนไปเมื่อวานก็เบิดมือพี่น้องเอ้ยมื้อนี้อีกเบิดมืออีกมื้อนี้เนาะ
เลย
เอา
เลย
เอาใจเพิ่นสองมือ <laughs> สมใจอยู่ว่าซั่นพี่น้องเอ้ย เอ็ดรถรถ
งัว
งัวน้อยหลายใช่พี่น้องเอ้ยเนาะ
ห้องตายไป อืมกิกากกิกากอยู่
รถก็หลาย รถก็หลายหลาย
ไปบอลพุ่นยันมีหมกจอดอยู่
เนาะหลายดีรถพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวสิถ่ายให้พี่น้องเบิ่งตอนทางเข้าเนาะรถนี่
โดย เก็บเก็บความได้เนาะเก็บอันเก็บทางคาทางความได้
เออ แม่น ขาทางแต่ว่าเฮามีอันนี้แล้วบ่เป็นหยัง
อืมพี่น้องคนว่าอยู่ว่าเอ้า งานกับแทนที่เสียอำนวยความสะดวกถนนกับถนนหลวง
อืม
คือคือเก็บเพิ่นว่าสินะ
เอ่อเพิ่นสิมีนายทุนเพิ่นประมูลงานมาแล้วนะเบิด ในงานหั่นน่ะเป็นดินเนี่ยเป็น บริเวณรอบๆยิมวัดนี่เพิ่นสิประมูลมาแล้วเนาะว่าเท่านั้นล้านเท่านี้ล้าน
อืม
แต่เพิ่นจะมาบริหารแบบนี้เก็บ แต่ละล็อกแต่ละล็อกนะนะพี่น้องก็เป็นการการค้าของนายทุนเพิ่น
อืม อืม
เนาะอีกแห่งหนึง นะ ก็ ว่าละพี่น้องเอ้ยเป็นการวิธีการหาเงินของคน
อืม
เนาะ
แต่ติ
<laughs> เออมันสิมีแบบ
เอาอยากไป
นายทุนเพิ่นเนี่ยนายทุนใหญ่ๆรับผู้ใหญ่เพิ่นน่ะเนาะประมูลงานมาเบิดละ ของภายในเบิด พื้นที่แถวนั้นหมู่นั้นน่ะมันสิตกเป็นเท่าใดนะ
เนาะ
เท่านั้นล้านเท่านี้ล้าน แล้วก็มาบริหารเบิ่งว่า
บริหารเองเนาะ
แม่น อ่าถือว่ากอบโกย เนาะ ผู้รวยก็รวยพี่น้องเอ้ยผู้ผู้มีก็ผู้มี <laughs> สิประมาณนี้แหละพี่น้องเอ้ย
เลย
เนาะ
หาไปเบิ่ง
ไปไปเบิ่งไปชมกันพี่น้องเอ้ยอยู่
บรรยากาศในงานเนาะ
บรรยากาศเดี๋ยวสิถ่าย นำครอบนำครัวในเด้อพี่น้องเอ้ยช่วงนี้ก็ถือว่าไป หลายแล้วเนาะไปห่างลูกห่างเมียหลายก็ อยู่นำครอบครัวก่อน คือมื้ออื่นนี่ก็ทางเบาดีเบาบุญเพิ่นก็คือว่าสิ
เลย
พากันขึ้นไปอีกแล้วว่าซั่นพี่น้องเอ้ยเบาดีก็สิเดินทางมื้ออื่น
อืม เลย
เนาะทางเบาบุญบ้านป่าเพิ่นนี่ก็ประมาณอีกสองมื้อ
อืม
ทางเบาจันนี่ก็พังเบิ่งก่อนพี่น้องเอ้ยเก็บการเก็บงานทางนี้เบิดก่อน เนาะ
เลย
เพราะว่าขึ้นรอบนี้ก็ยังบ่ค่อยมี ให้ยังไปแจกไปจ่ายนะพี่น้องเอ้ยเนาะ เดี๋ยวก็อยู่นำครอบครัวก่อนประมาณอีกพุ่นแหละพี่น้องอีกอาทิตย์หนึงสี่ห้ามื้อเนาะ ว่ากัน
อืม
เบิ่งตามตัวจริงกันไปนี่แหละเนาะ
เลย
เออ
ไปตามไปเบิ่งพุ่นเนาะ
เดี๋ยวเดี๋ยวไปซะพี่น้องไปเบิ่งไปชมกันทางเข้าบ้านพระธาตุอิงฮังกันเลย เนาะตอนนี้ตัดภาพเข้ามาภายใน ทางเข้า บ้าน ธาตุอิงฮังพี่น้องเอ้ยเนาะโอ้รถรางคนก็กำลัง ลังเข้าลังออกเนาะคอนกลุ่มกุ้มอยู่พี่น้องเอ้ย อ่าเห็นรถทางฝั่งไทยเพิ่นก็มาหลายหลายได้มื้อนี้ เนาะ เอ่อมาเที่ยวงาน อ่าพระธาตุอิงฮังพี่น้องเอ้ยพระธาตุที่เรื่องชื่อเนาะ คู่บ้านคู่เมือง อ่ะมื้อนี้ก็
พี่น้องบอกว่าอยากให้เจ้าเล่าประวัติอยู่
มื้อ ฮะ ให้เราประวัติเรื่องความเป็นมาของพระธาตุอิงฮังนี่บ่
พี่น้องว่าอยากฟัง แม่
โอ้โธ่พี่น้องเอ้ย
ไปจากเพื่อน
เอ่อ เคยร่ำเรียนอยู่แต่ว่าอ่าศึกษา
แล้วก็
บ่ได้จื่อนะพี่น้องเอ้ยเนาะ อืม สร้างมานี่ก็ตั้งแต
ประวัติศาสตร์เพิ่น่เนาะ
โอ้ยผู้ใดพี่น้องก็แต่ยุค เจ้าพะงมเนาะ <laughs> เจ้าพะงมตั้งแต่ลาวมีกษัตริย์พุ่นแหละพี่น้องเอ้ยตั้งแต่ เอ่อประเทศลาวเรามีพระเจ้าอยู่หัวเนาะอ่ามีกษัตริย์ อ่า อ่าต่อมาก็กษัตริย์เพิ่นก็ได้ อ่าลบล้างไป เป็นประชาธิปไตยคุมื้อนี้พี่น้องเอ้ยส่ำ อันนี้แหละบ่มีกษัตริย์เนาะ อือฮึ อ่าโถ่
จำจำ เป็นเนี่ย
อันนี้ก็ ยี่สิบสี่ชั่วโมง ยี่สิบสี่ชั่วโมง เก็บ คนละยี่สิบห้าพันกีบ หรือว่าห้าสิบบาท สี่สิบบาทเนาะคนละสี่สิบบาท ทางไทย
อืมอืมอืม
แต่ว่าถ้าเรามีปี้แล้วก็เพิ่นบ่ได้เก็บพี่น้องเอ้ย
เจ็บบาทหนึ่ง
แม่น มีอันว่าปี้ติดอยู่ในป้ายรถแล้วก็เพิ่น
ติดเครื่องติด
ปล่อยผ่านเนาะ
โอ้ยบูแจกยิ้มให้แต่ละคนโดดไปเลย
โอ้
ผ่านอัตโนมัติบ่
จากสูตรแล้วนี่
สาวเนาะ
คันเฮามายันเก็บเพิ่มอยู่นี่นอกจากกัน
หอบลูกผูกเต้าแห่งเก็บไร้บ่
อืม
เขาก็มา
เขาก็มาแบบใช้สูตรแล้วบอกเอาได้ลูกเดาเลย
อืม
ไปได้ของงานฟรีบ่
เนาะพอได้เข้างานฟรีเนี่ย ยันมาเดี๋ยวขอเก็บเพิ่มนะ โยมมันยุ่ยพวกไปได้จ้ะ
ยังยังบ่หลายปานใดรถเนาะช่วงช่วงยังเว้น
ช่วงแรงๆ
ช่วงค่ำพุ่น ค่ำนี่โอ้รอคิวกันเลยนี่พี่น้องเอ้ย
รถที่จอดบ่มีได้เนาะ
จอดกันเลยรถ เราต้องมาก่อนแบบนี้แหละถูกต้องแล้ว
มันจะออกยากนะบัดนี้
มันออกก็ต้องเป็นช่วงช่วงลึก เนาะช่วงช่วงนั้นน่ะประมาณบ่ลึกเกินไปนะ
เอาได้แล้วมื้อนี้คนอาจสิได้ว่ามื้อสุดท้ายจังเนาะ มื้อสุดท้ายของงานนะ
นี่เบิดที่ละ
เชียงจองว่าลูกปวดเหี่ยว
เอาเด้อลูกเด้อนี่ใกล้แล้วนี่ใกล้แล้ว อ่าตัว รถก็หลายพี่น้องคนก็หลาย
เฮ้ยถือเข้าทั้งขวาเลย เฮ้ยเข้าเข้าตรงไป เอารถขาวเราเลย ไปเลยนะ
อืม
มีอยู่ โอ้ยรถวานนี่บ่ได้มีเลยหมองจอดแถวๆนี้
แม่น มื้อนี้
อืมมื้อนี้ว่างมื้อนี้
ว่างเนาะมื้อนี้เนาะ
ออกไวๆวานนี่ไล่ไปบึ้นๆ
ซื้อบ่ยายซื้อบ่ <laughs> เขา บังขลามบังขลาม โอ้ยเนาะ นี่บ้านเฮานี่เนาะ
อืม เอ้ย แซ่บ อืม เออมาเด้อพี่น้องเด้อกินข้าวเด้อ
ลูก บริจาคให้ลูกไหม เฮ็ดบุญเฮ็ดบุญ เป็นของเข่าพี่น้องไงเนาะ ของเข่าป๊าดโถ เออเข่าเป็นกองเป็นลานแบบนี้เลย บอลลงลูกบอลลง อ่า เอ๊บ ไปบัดนี้ ตามยายเพิ่น ยายตาบอดพี่น้องเอ้ย เฮ้ยขึ้นไปขี่แล้วไปยัง
ว่าบ่
เบิ่ง
บ่ได้ได้ถ่ายไว้เพิ่นให้นี่
ได้บ่เนี่ย
แม่ละจูงเด้อให้แล้วค่ะจูงเด้อ ตัวน้อยอ่ะ ปีนท้องแล้วบาดใหญ่แล้วบาดนี้ ขึ้นมาดิน ตัวน้อยนะจ๊ะ
มีเล่น
ควายควาย
เออ
คือนี่เพิ่นเฮ็ดเนาะ
ควายตู้
ตำเข่านี่ทางไหน นี่เป็ดเนาะ เป็ดหน่อย
เออ
นี่ตำเข่าหันลง
โอ้ยไปพอไปเบิ่งไหม แม่นว่าตำเข่าแม่นเห็นผู้สาวบ่ แต่งตารักก็ดีเนาะ โอ้ยคันคอยบนาวคอยก็สิไปแต่งซะดอก
เพิ่นตำเข่าแบบโบราณโบราณได้ดิแต่ก่อนบ่ได้มีนะ
มีเข่าอี
เก็บนะใส่
บ่มันมีเข่าเลย
เข่าดีบ่
โดย
โอ้จนแหลกมันเอ้ย
ตำมือ
ไปกัน
ไปละ
มาเลยมาเลยผู้ใดอยากได้สติงนี่นะซื้อสามแถมหนึ่งมามา
เอ้าสามแถมหนึ่ง
สี่ตุ๊กสามสิบกีบจอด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 เลยจอด จอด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 สามสิบห้ากีบได้สี่ตุ๊ก
เข้าไปนอนนะแม่
ขายเด้ออกไปนะเอื้อยเออซื้อไปกินรถนี่นะเที่ยวมาสามสิบห้ากีบ
ไปทางอื่นก่อน
เด้ละเด้เด้เด้อสติงสาม เอารถเอารถขายเล่ไปแล้วไปเลยเนาะได้สี่ตุ๊กบ่ได้เนาะไอ้มันเป็นเซตแนวนี้แล้วสติง ซื้อซอยคนแน่บ่ได้ได้ได้แถมหน่อยหนึ่งได้แถมอันนี้ปกติตุ๊กสิบหมายพันเอาไปเอาเถาะสามสิบพันกีบได้
ขายดีอยู่บ่
เอาไปเถาะเอาบ่ผู้สาว
ได้ขายอยู่เนาะ
อ๋อสี่ในกระแทกคือกันเนาะเพิ่นเพิ่นแถมให้อันละตุ๊ก
ขายทวนทวนอยู่
สามสิบพันกีบเกี่ยวเอาเกี่ยวเอาจอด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 สามสิบพันกีบ
เฮ้ยเลาะมันก่อนเด้อ เลาะมันก่อนเดี๋ยวสิมาใหม่ โอ้ ยังคือใหม่คักแท้นี่ยาย เฮ้ยพี่น้องเอ้ยไปลุกว่าบว่าไปทางนี้เนาะ เออ พิงไฟพิงไฟ
เออ
ขายยังแน่ ไก่กับหยัง กะลามนี่
แกดูบังกลามนะอ่อนอยู่บ่ ลูกก็นั่งพีคือกัน
มาฮอดนี่บ่ นี่จะแม่ก่อน ตัวไหนยาย นี่ตัวไหนตัวไหน นี่สิ เขากำมือนี่ เขาขาวเขากำนี่บ่ ลองลองมึงเนาะเนาะ บางน้อยมันก่อน
เขากำบ่
ขาวขาว
ขาว ใส่หัวใส่หัว <laughs> ไปพิงไพ่น้ำไว้ดิไป อู้ นับไปนับไปจัน
มันบ่เป็นบ้างครับ
เออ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  เอาไปแซ่บได้ บ่แซ่บอายพี่อายน้องคนไหน <laughs>
บังขลาม โอ้ยังฮอดอยู่
เออมันยังอ่อนโพดมันยังติดอยู่เลยว่ะ เออแซ่บบ่ลูก
เอาลูกอ่ะ
อ่ะชิมดูชิมดูไปลงชิม ชิม เมื่อมาดิ
ยังนี่
ยังอันนี้
เผือก
เผือก
อันไหนนี่ สิบ
เอามาเรื่องพ่อ
กินนี่ไหนนี่เนาะเบิ่ง เรื่องเผือกเนี่ย
อ่ะชิมมาเนี่ย
มันคิดมันพัง โอ้นี่พี่น้อง
เผือกที่เจ้าเอามาคือก่อนเนี่ย
คันคอ นี่มันคักเนาะนี่เนาะ นี่พี่น้อง เนี่ยเอาเอาไปบ้านเนี่ย
ไปลาไปเบิ่งโอ้ย ไม่ได้ส่งเลยไม่ได้จะไปเซ็นจะส่งเออ
โอ้เป็นขี้พวกมัน จ่ายเงินเราก่อน
จะละหายแล้ว
อย่านะให้นะ
คนเดียว
อย่าที่มาเอามันนัก
แซ่บอยู่แซ่บอยู่
แซ่บแซ่บ มันกินมันลาด